สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 23 บวก1บวก1เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 34 บวก1ลบ5เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 54 บวก1บวก3เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 73 บวก1บวก1เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 69 ลบ5บวก1เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 138 บวก10บวก11เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 199 ลบ50บวก10เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 136 บวก10บวก12เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 111 บวก30บวก10เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 144 บวก10บวก20เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่ 1 ตอบ 25 ข้อที่ 2 ตอบ 30 ข้อที่ 3 ตอบ 58 ข้อที่ 4 ตอบ 75 ข้อที่ 5 ตอบ 65 ข้อที่ 6 ตอบ 159 ข้อที่ 7 ตอบ 159 ข้อที่ 8 ตอบ 158 ข้อที่ 9 ตอบ 151 ข้อที่ 10 ตอบ 174
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องจินตคณิตของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ